ต่อภาค2นะคะ จากที่เราบอกว่าทูน่าเล่นอยู่ตรงนี้เมื่อกี้ ตอนนี้นางขึ้นไปนู่น
ไหนแล้ว
เนี่ยตรงมุมนี่ ตรงไหน ทูน่า เอาไหนอะ แล้วก็เขียวเหมือนใบไม้อะ
เนี่ย
ทูน่า อันนี้นี่ทุกคนเดี๋ยวซูมให้ดู เห็นไหม นั่นน่ะ นี่
มา
ทูน่าลงมา แล้วพ่อก็เอาไม่ถึงแล้วนะคะ ตอนนี้ เนี่ย ดู
มานี่
ตอนนี้
ลงมา
ลง แล้วจะให้นางลงยังไงล่ะตอนนี้
นี่
ทูน่าลงมา อย่าจะโดนนะไอ้นี่นะ
ลงมา
เห็นแต่ห่างอะอ้วน
นี่เดี๋ยวมันจะมานี่มันมาอยู่นี่นี่นี่มันมาอยู่นี่ เนี่ยลงมา
ไหนวะ
มานี่ รอมันนี่ มานี่
<laughs> ก็มันมาหันแสงมาส่องตาคนโอ๊ย
มานี่ ลงมานี่
ไม่มีไหน เห็นแต่หางเนี่ยแวบๆเนี่ยดิ้นดิ้นดิ้นอยู่เนี่ย
ลงมา
นั่นไงหน้าโผล่มาแล้วทุกคน
ลงมา ลงมาเร็วๆลงมา
โอ๊ยเป็นแสง เดี๋ยวรอมันลงมาดูว่ามันจะลงมายังไง ความดื้อของมัน ถูหน้าลงมา
นี่บ่า นี่บ่า
ลงมา
มานี่เร็ว ลงได้ก่อนเนี่ยมานี่มา
ดูนะทุกคน เดี๋ยวตัดมาตอนที่มันจะลงดู โอเคตอนนี้คือสรุปคือลงเองไม่ได้นะคะ พ่อคงต้องเอาลงตัวนาฬิกาขึ้นไปเอา อยู่ตรงนี้นะคะทุกหน้าเดี๋ยวซูมให้ดูไปไหนแล้วอะ มันตัวมันเขียวเหมือนกันนะทุกคน
ไปถ่ายเลยไปถ่าย
<laughs> มา โอ้ย ให้เปิ้ลขึ้นกะ โอเคเราจะขึ้นไปเอาทูน่าด้วยกันนะคะทุกคนโดยการขึ้นบันไดโอ้ย ลำบากแต่เลี้ยงนกก็เลี้ยงแมงอย่างเนี้ยเอ้านี่มันอยู่นี่มาลงมา ลงได้ก่อน
นะ
มาว่ากลัวตกแล้ว
ขึ้นไปหากัน นกมันกลัว
นกมันกลัวอย่างมันหาวอยู่เลยเนี่ยโอ้ยป๊าป๊า ทูน่าลงมา มา มา ลงมา โว้ยโว้ย เร็วเร็ว ลงมา เร็วเร็ว ดูมันดูมัน ลงมาตรงนี้ ลงมาโว้ยโว้ย เร็วเร็ว ขาใจ ลงมา ฮะฮะ ฮะ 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 ฟาดเลยลงมา เว้ยเว้ย เร็วเร็ว แม่ก็กลัวตกเนี่ย ลงมา ถูนะ เดี๋ยวลงมาจะฟาดเลยเดี๋ยว พอแล้วกลัวกล้องก็ดีกำเนี่ยอันนี้ก็ดีกำ
มาตก
บ้าบ้าก็ขึ้นมาเอาอะเดี๋ยวเป็นประกำเหอะ
ขันเดียวมาได้นะ
มาไหนมันกลัว เอา คนมันกลัวก็คือคนมันกลัวนะคะ แล้วมันยังเล่นใบไม้อยู่สบายใจเดี๋ยวก่อนเอลไม่สามารถนะคะให้พี่เกมขึ้นให้พ่อเขาขึ้น
ต้องกำ
กำจะแล้วแต่มึงโตคือเงียบฟ้ามึง
ลงมา เร็วเร็ว ลงมา นี่ปั๊บปั๊บเลยดูนี่
มาดูแล้วก็ส่องกล้องลงมาหอมันสูงมากใด ไม่จะโดนแล้วถูก
มา
ลงมาฮะยังจะโคบแผมอยู่ โอ๊ย <laughs> ลงมา นี่หยอกห่วงมัน เบื่อมันมากเลยเบื่อไอ้นกตัวเนี้ย มันจะได้แบบนั้นแบบเหลือมันลุกแบบนั้นแบบเหลือฮะ
เข้าไปนะ ปล่อยมันตัวให้เลย
กำนี้จะมาเอาแล้วปล่อยมันอยู่คนเดียวเลยรำคาญ เป็นนกลึกขนาด ฮะ ใครลึก ใครลึก ลึกยกมือขึ้น อ่ะบัลลึกอี หน้าบัลลึกกะ หน้าบัลลึกแล้วใครจะลึกล่ะลูก ทำไมมันมืดจังบะ ฮะขึ้นเห็นแล้วขึ้นเห็นแล้ว ยังจะไปอยู่ ยังจะไปอยู่ยังจะไปดูยังจะไปดู นี่ เดี๋ยวต้องเลยมานี่ขึ้นมือก่อน ลึก ดูมันดูมัน เฮ้ยเหนื่อยใจผลงานของทูน่าในวันนี้อันนี้แค่วันเดียวนะ แล้วมีเจ้าตัวพอเจ้าตัวมันมาส่องพอฮะ พ่อทำความสะอาดให้ทูน่าด้วยนะ เลี้ยงนก <laughs> เป็นได้ล่ะ เก็บไป <laughs> เป็นกองเลยจ้า <laughs> นี่